วันนี้ก็ลุยต่ออีกเช่นเคยครับ เมื่อกี้พี่ทอมหว่านมาแล้ว พักยกเหนื่อยครับ เปลี่ยนกัน มาลองดูว่าใครมันจะหมานกว่ากันว่างั้น <laughs> เนี่ยดูเนี่ย
จัดไปครับผม
<laughs> หว่านไปแล้วหนึ่งดอกเนี่ย
<laughs>
อื้อหือ
ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
พอเต้ยหว่านให้ปลาเต้ยก็บอกว่าเนี่ยไลฟ์เลยไลฟ์เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมใครที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่เข้ามาดูก็เข้ามาดูได้เลยนะฮะ
แล้วคนเขายังไม่เข้ามาดูเขาเห็นเราเหรอพี่
ไม่เห็นเราเหมือนกันแหละ <laughs> เราก็โวยวายไปก่อนนะ ร้อนไหมล่ะจ๊ะ แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมเอา อุปกรณ์ช่วยเหลือก่อน มองไม่เห็นเลยนะฮะท่านผู้ชม
เสียงอะไรร้อง
ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ โอ้ยร้อนเว้ย ท่านผู้ชมศูนย์คนดูนะฮะ ไม่ได้ไลฟ์นานก็คนไม่ค่อยดูนะ โอเคชัดเจนนะฮะ สวัสดีนะฮะทุกท่านนะครับศูนย์คนดูนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเข้าไปดูตามหลังแล้วกัน
ฟังไหน ไฟสวยนะตรงเนี้ย
สวยจริงสวยจริง
ดูดิ
งาม ร้อนไหมล่ะ ไป
ไป
กุญแจรถออกยัง
ผมว่าหมายนี้แหละมันจะเป็นหมายที่เด็ดของเราอะ
เด็ดจริงๆ ไปฮะ ไม่ได้มาไลฟ์กันนานนะใครที่ยังไม่ได้ดูเราก็ ฝากเข้ามาดูผลงานด้วยนะครับผม สวัสดีหนึ่งคนดูนะครับ ไป สวัสดีครับหนึ่งคนดูครับทุกท่านที่เข้ามารับชมพวกเรานะฮะ
หมายนี้เสี่ยงนะ
ตรงนี้หว่านได้
ฮะ
ตรงนี้เคยหว่านแล้ว จุ่มๆตรงนี้หน้ายอดไม้หว่านได้ สวัสดีครับมา ก็ห่างเหินกันไปนานสำหรับ YouTube ที่เรายังไม่ได้ไลฟ์กันนานนะฮะ
ไม่ได้พี่
ได้ลองหว่านจุ่มๆดิ พี่ก็หว่านตรงนี้ไปเนี่ยวันนั้นน่ะก็ได้เยอะ อ่ะมา โอ้โหบ้าไปแล้วต้นยอดไม้ฮะต้นยอดไม้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับของ Toey ครับ12คนดูนะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เราด้วยนะ มีตัวไหม นี่ครับอุ้ยตัวใหญ่2แต้มนะครับบอกแล้วไงว่ามีตัวนะฮะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ
เอา บอกแล้วว่าตรงนี้มันอยู่ดี
เขาบอกให้หว่านแค่กลางๆนะนี่หว่านต้นไม้เลยฮะ
แรงมันเหลือไง
แรงมันเหลือ
ข้าวมาเมื่อกี้
ก็สวัสดีครับพี่สวัสดีครับก็ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะ ก็ไม่ได้มาไลฟ์สดกันนานแล้วนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้เราก็ น้อง Toey ได้ไปผ่าตัด ฝีนะฮะ จาก
ปีจุด
ฝี ก็เลยมาหว่านแหกันไม่ได้นะฮะ ทีนี้เราก็น้องใกล้หายแล้วเซียนนะเซียน
ห่างหายไปนาน
ฝีมือ ใช่
ไม่ใช่ตอนนี้คือแผลมันก็หายแล้วแหละแต่แค่มันยังหายไม่สนิท
ใช่ครับสวัสดีครับฮัลโหล Hi It's fish fish ไหนมาดูหน่อย นี่นี่ครับ
ดูเนี่ย
ปลานะสวยนะสวัสดีของเพจต้นไม่ใช่ในเพจของ
<laughs>
Toey คน Toey พ่อบ้านหว่านแหครับ22ท่านนะก็ของทอมอีซี่ฟิช15คนนะก็ฝากผลงานด้วยนะครับวันนี้ก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะฮะสวัสดีครับ44คนดูนะครับที่เข้ามาของทอมอีซี่ฟิชนะฮะแล้วก็ของพ่อบ้านหว่านแห9คนนะฮะตอนนี้นะครับผม
ไป
ใครที่เข้ามาดูพวกเราก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับนานๆจะมาไลฟ์สดกันทีนะ ไป ไปฮะ
เราหว่านแบบคัดไซส์นะ
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
เหมือนจะไม่ค่อยมีคนมาหว่าน
ใช่ฮะ ไป
เพราะหญ้ามันขึ้นพืชเลยเนี่ยตรงนี้จำได้ว่าแต่ก่อนเคยมาหว่านแล้วติดต่อเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่เลย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะก็ขออภัยนะครับกันสั่นไม่ได้พกนะฮะ ตรงนี้หว่านได้นะฮะ แล้วมา เจอหมายแล้วเจอหมายแล้วนี่กำลังเข้าไปนะ มา ดูมันดูฮะ เห็นไหม ป่าหญ้านะป่าหญ้านู้นนะลึกๆนะฮะ มา ก็มาดูกันได้ฮะ เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วโอ้ย มาลุ้นกันว่ามีตัวไหม <laughs>
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ไหมดูดิ ไหน
<laughs> ก็ยังได้ปลาหมอคางดำขึ้นมาตัวหนึ่ง
นี่ฮะ ปลาอะไรฮะ
ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำนะฮะระบาดหนักนะตอนนี้ครับ โอ้บอกเลยว่าประมาณ
หวานไม่แตกแล้วเมื่อกี้นะ
ใช่ อ่ะฝากผลงานด้วยไหนขอดูหน่อยสิ
อืม
ปลาหมอคางดำเรานะฮะ นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามานะครับก็ฝากผลงานด้วยครับแหฝรั่งคนหว่านแหครับผมใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ ในนี่เลยนะครับผม ยอดหญ้าแน่นอนจริงๆใช่ครับยอดหญ้า
เฮ้ย ตั้งฉายาเต้ยยอดหญ้าอีกแล้ว
เต้ยยอดหญ้านะฮะ ส่วนทอมนะฮะยอดไม้ครับผม
ความยอดไม้เต้ยยอดหญ้า
<laughs> บอกแล้วฉายาแต่ละคนต้องได้มานะฮะวันนี้ได้มาแต่ละคนแล้วนะผม
ไม่ แรงมันเหลือเขาพยายามหว่านให้มันพอดีแต่มันไม่พอดีไงแรงมันเหลือ
แรงมันเหลือใช่ไหม อ่ะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ไปฮะ สั่นๆหน่อยนะฮะผู้ชม ตรงนี้ไม่เอาเนี่ยจุ่มๆเนี่ย เต้ย นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอหมายที่ดีไม่ชอบนะชอบหมายแบบรกๆนะนี่ดู อ่ะ สวัสดีครับคนที่เข้ามารับชมพวกเราตอนนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยอดย่านแน่นอนครับมา เต้ยเข้ามาแล้ว ลมแรงหน่อยนะ ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย อุ้ย ตายแล้วยอดกฐิน นู่นครับฝั่งนู้นนะฮะ <laughs>
ถึงครับ
ยอดกฐินนะฮะเมื่อกี้ยอดกฐินแล้ว ยังไงยังไง สวัสดีครับทุกคนครับที่เข้ามารับชมกันตอนนี้ฮะ มาดู เจ้าเต้ยนะฮะ มีตัวไหม ไหน
ว่า
ไหน <laughs> สวัสดีครับทุกคนนะครับที่เข้ามาสวัสดีครับ38คนดูครับของเพจเต้ยคนหว่านแหครับแล้วก็ทอมอีซี่ฟิต42 คนดูนะฮะ
เรา หว่านยากเกินไปหรือเปล่าวะ
ฮะ
เราหว่านยากเกินไปหรือเปล่าวะ
หวานซะแรงครับแรงมันเหลือใช่ไหม ใครที่เข้ามารับชมพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
หว่านยังไงให้มันพอดีช่องวะ
มันต้องใช้ทักษะของแบบนี้ต้องใช้ทักษะหน่อยนะ
ตอนในดีหว่านยังไงให้มันโดนยอดไม้
<laughs> เมื่อกี้ก็โดนเลียนแบบเหรอ
เออ
<laughs> ตอนนี้ก็ เราก็อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะสวัสดี49คนดูนะครับทั้ง2เพจเลยนะครับผมทั้ง2 YouTube เลยนะฮะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปกันดูครับ ใครที่เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับผม ยอดหญ้ากับยอดกฐินนะฮะเมื่อกี้สงสัยหิวนะ
หว่านไม่พอดีช่องพอดีอะ
ใช่ใช่
อ่ะ ไปดูกันต่อ
ลุยกันต่อนะฮะ ไปฮะ ไปครับผม เดินยาวๆเลย นี่ไงเต้ยนี่ไงง่ายๆเลยเนี่ย หว่านแบบจุ่มๆนะ นี่ฮะ เต้ยบอกว่าอะไรที่โล่งๆเต้ยจะเอาหมดฮะรกๆเต้ยไม่เอานะฮะ
ไม่เอาครับเดี๋ยวมันเลย
กลัว รับชมกันฮะ
หวานยากแต่หวานยังไงไม่ให้เหบาน
ก็เหมือนที่หว่านจุ่มๆไง เอ้ยยอดหญ้าเลยนะฮะเต้ยยอดหญ้านะฮะ
พอดีดอกเนี้ย
มา สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่เข้ามานะฮะใน YouTube เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงเนี่ย
เต้ย
ไม่มีเลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย โอ้โห เป็นไปได้ไงครับ
เป็นไปได้ไง
<laughs> ไม่มีปลา ไหนบอกว่าจะเก็บเรียบไหนเมื่อกี้
ผมว่ามันปลามันตรงที่โล่งๆมันไม่อยู่
ใช่ที่โล่งๆมันอยู่ตรงไหน
อยู่ในป่าเลย
อยู่ในป่า
ได้โทรนัดไว้ไหม
ได้โทรนัดไหมก็ต้องโทรนัดปลาก่อนสิ
เราไม่ได้โทรนัดไว้นี่หว่า
ฮัลโหล
<laughs> ฮัลโหลเธอออกมารอเราเลยดิเดี๋ยวเราหว่านไปแสกปลาย่าเลยนะ
<laughs> ไป ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะฮะ ก็อยู่กับพวกเราไปสักครึ่งชั่วโมงนะ วันนี้เราก็มีเวลามาไลฟ์สดให้ FC ที่ติดตามเราในช่อง YouTube นะฮะทุกท่านนะครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับของแหฝรั่งคนหว่านแห นี่ฮะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะ
ไปครับ
ไป เอาอีกอ่ะ
ลำบากใจเลยบาน
อันนี้ใคร อ่ะเป็นหมายฮะ
หวานยังไงไม่ให้มันบาน
เป็นหมายครับเจอหมายกันนะฮะ ไปแล้ว
พอดีช่องพอดีช่อง
จัดไป มาลุ้นกันครับผม มีตัวไหม ตึกตึกตักตัก เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไม่ได้ไงอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
ไม่มีตัวเหรอ
นี่เลย
โอ้โห ท่านผู้ชมไม่มีตัวนะครับ เต้ยบอกว่าพระเอกไม่มา
โอ้ตอนหวานเมื่อกี้นี่ได้อย่างเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ดอกแรกไง ร้องธรรมดาครับดอกแรกดอกเดียวนอกนั้นไม่มีตัวเลย อ่ะ ยอดยากอ่ะยอดต้นไม้นะฮะเมื่อกี้ยอดกฐินนะฮะ เลียนแบบกันชัดๆนะฮะก็สวัสดีนะครับ32คนดูเท่ากันนะครับผมโอ
สวัสดีค้รับ
ใครที่กดเข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์พวกเราด้วยนะ มาดูน้องเต้ยนะฮะพ่อบ้านหว่านแหหว่านยอดหญ้ากันต่อไปฮะ เมื่อกี้หัวเราะผมนะยอดต้นไม้ฮะตอนนี้เดินตัวเองบ้าง <laughs>
ยอดหญ้า
หมายธรรมชาตินะผมให้ดู นี่หมายธรรมชาติของพวกเรา นี่ฮะ ปลามันน่าจะมีนะแต่ว่าหว่านยังไงก็ไม่โดนตัวนะนอกจากฟุกจริงๆนะเป็นหมายธรรมชาตินะเต้ยนะ นี่ หมาย
ถ้าโดนก็คือโดนแบบใหญ่เนี่ย
นี่เป็นหมายธรรมชาติฮะนี่ อย่างเงี้ยฮะปลาช่อนชอบอยู่นะแต่เราหว่านกันไม่ได้นะครับผม ยังไงเราก็มาติดตาม ดูว่าวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัวครับกับน้องเต้ยนะฮะพ่อบ้านหว่านแหเรา กับทีมงานคนหว่านแห มารอดูกันต่อครับ เป็นไงแค่นี้ รู้สึกเป็นไงหอบ
เราต้องตามหาตัวให้เจอ
ได้ครับผม รอชมกันอีกครั้งหนึ่งกับการหว่านแห สไตล์พ่อบ้านนะฮะ หว่านยังไงก็ได้ฮะห้ามติดต่อ ถ้าร้อนก็บอกนะฮะจะได้ลงน้ำแน่นอน
ไม่มีหรอกไม่มีโดนหรอกตอ่อะ
นี ไปฮะ
เนี่ยตอนนั้นเราเคยหว่านปลาช่อนได้ตรงนี้
ถูกต้องพี่นายก็ได้ตัวใหญ่
แต่ตอนนี้มันมีไม้ขวางอยู่หว่านไม่ได้
นี่ไงฝั่งนี้ไงนี่ไง
หว่านแล้วเมื่อกี้ไง
เหรอ
มา
ตรงนี้หว่านไม่ได้ครับตรงนี้เป็นคลองใหญ่นะนี่นี่นี่
มีไม้
น้ำเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวไปหว่านฝั่งนู้นนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมพวกเรานะฮะ ไปครับยาวๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ไปแล้วครับ โอ้ยเต็มคลอง
ยอดใหญ่แล้ว
เต็มคลองนะฮะ มาลุ้นกันครับ
ถ้าผมได้ปลาช่อนนี้ปิดไลฟ์เลยนะ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไปได้ไง
ไม่ตัวเลยวะ
เป็นไปได้ไงอ่ะ ไม่มีตัวเลยนะฮะ สวัสดีครับ49คนดูครับเพจของYouTube ของน้องเต้ยนะฮะแล้วก็36คนดูครับของพร้อม Easy Fish นะฮะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไหนบอกว่ามีตัวไง
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ผมบอกว่าผมจะโชว์ให้ดูนะฮะตอนนี้น้องเต้ยจัดการให้นะโชว์ให้ดู ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พวกเราได้นะครับ เสียงรถมาเต้ย10 ล้อไปเลยนะฮะ ลุ้นกันครับผม
ตอนนี้โชว์ไปแล้ว
กับแหฝรั่ง
ตัวนี้โชว์ไปแล้วว่าวไปหลายดอกแล้วด้วย
<laughs> ร้อนไหม
ร้อนเลย
ร้อนเลย ร้อนรุ่มเลยฮะสวัสดีครับไปชมกันต่อฮะ ร้อนรุ่มกันเลยนะฮะ
อย่างนี้มันก็ชอบไม่อยู่เลยด้วยนะ
ไม่อยู่เลย
อ๋อ
เอา ไปแล้วครับ
ขึ้นอยู่
โอ
พอ้ดี
ย มาดูครับเต็มแม็กเลยนะฮะ สวัสดีครับ56คนดูครับของน้องเต้ยนะก็26ท่านนะฮะของทอมมี่ซี่ฟิตนะฮะก็ฝากผลงานด้วยนะฮะ น้องเต้ยบอกว่า มีตัวให้อีกไหม
ไม่มีหรอก
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เขา วางตะข่าย
อ่ะ
ดูนะ
เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางต้นไม้เมื่อกี้นะที่น้องเต้ยหว่านได้ปลานิลหลายตัวนะฮะเพราะว่า หมายแบบนี้ไม่เจอตัวเลยนะ
เขาลงตะข่าย
ลงตะคัดไว้
ใช่
มันทำให้เราไม่ได้ตัวนะครับเขาลงไว้แล้วก็ไม่ยอมเก็บไป
ทิ้งเลย แล้วปลามันไม่วิ่งนะเนี่ย
ปลามันไม่ว่ายไม่ชนหรอกครับผมเพราะว่าปลามันรู้ว่ามันมีตะคัดวางอยู่นะตะคัดก็คือตะข่ายนะฮะก็ฝากผลงานด้วยนะฮะ ของที่ใช้แล้วไม่ยอมเก็บขึ้นนะแล้วก็ปลาติดปลาตายเต็มคอนี่ฮะก็ฝากผลงานด้วยนะเก็บกันช่วยกันเก็บนะฮะ ไม่งั้นเราจะไม่มีปลากินครับปลาติดแล้วก็ไม่มาปลดกันในเน่าทั้งคลองนะครับผม
ไม่เข้าใจนะ
อ่ะ
ตอนเอาใส่ไว้ตอนเก็บปลาเก็บไปได้นะ
ใช่ฮะ ใช่
เก็บคืนเก็บไม่ได้
ใช่ครับผม เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับ ไปใต้ต้นไม้ขามเทศเมื่อกี้วางแบบจุ่มๆพอ
ตรงไหน
ที่นู่นเลยตรงนู้นไม่มีตัวแล้วถ้าวางมา4 ที 5 ทีแล้วไม่เจอตัวนะฮะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปรอข้างหน้าก่อนนะฮะ บอกเลยลำบากมากเลยฮะ นี่รถจอดอยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยวจะไปรอตรงใต้ต้นมะขามเทศนะฮะต้นเมื่อกี้นะปลาเยอะกว่าเยอะเลย ตรงนู้นปลาเยอะเยอะกว่าตัวนี้อีก โอ้ย ร้อนจริงครับวันนี้ ต้องใช้ร่มช่วยนะฮะ นี่ฮะหมาย ที่เราเดินไปก็ประมาณครึ่งทางนะ
ใช่
เราไม่ได้ตัวนะ
ไม่ได้ตัว
เดินกลับ ไป
แต่ว่าตรงโน้นน่ะ คลองที่ผ่านจากตรงนี้ไปมันจะมีคลองเล็กจำได้ไหมที่น้ำมันตื้นๆแล้วเราหว่านกันได้เยอะ
ใช่ต้องเลี้ยวขวาไป
ๆที่ว่ามันจะมี
แต่ตอนนี้น่าจะไม่เหลือแล้วล่ะ
ไม่เหลือแล้วครับ โดนตะข่ายดักทางไว้หมด
หมดเลย
ปลาไม่วิ่ง
ปลามันไม่ว่ายมาชนของเราแน่นอน ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะเดี๋ยวเรารับชมกันครึ่งชั่วโมงนะฮะวันนี้ กับ แหฝรั่งคนหว่านแหนะฮะ
ถ้าไม่ได้ตัวเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็เดี๋ยวพี่ทอมเต้นอาโกโก้ให้ดู
โอ้โห <laughs> ตรงนี้ลองยัง เนี่ยตรงนี้เห็นไหมปลาขึ้นเห็นไหมเนี่ย นี่ ระหว่างแบบจุ่มๆนะฮะ โอ้ย คนก็มาหาปลาเยอะด้วยนะ พร้อมแล้วบอกนะ นี่ วาดแบบเป็นจุ่มๆไปเลย
ไม่ไหว
จริงๆว่านะยืนหวานตรงนั้นนะ เอาละฮะ วาดแบบเป็นจุ่มไปเลย <laughs> เขาไม่มีฝีมือไม่ถึงนะฮะคนนี้นะฮะฝีมือไม่ถึงจุ่มๆนะฮะ
ว่าได้ไหม
<laughs> ฮะ
ว่าได้ไหม
ถ้าได้ก็สุดยอดแล้วครับนี่คือการหว่านแหแบบจุ่มๆ ว้าย
ไม่มีตัว
ไม่มีตัว <laughs> ตอนนี้ฮะใครที่เข้ามารับชมพวกเราก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ได้ปลาเนนไซส์กี่โลกี่ตัวไซส์โลกี่ตัวครับพี่ยังไม่ได้เลยนะครับวันนี้
ไซส์โลยังไม่มีเลย
ไม่เจอไซส์ปลานิลไซส์โบ้อะไรยังไม่เจอเลยนะหว่านแต่ยอดหญ้ากันนะครับวันนี้ ยอดหญ้า
หมายนี้ ไม่ได้เหมือนที่เคยมาแล้ว
<laughs> เพราะว่าคนมาหาเยอะนะแล้วก็วางตะข่ายแล้วก็รื้อป่าเนาะ
วางตะข่ายแล้วก็ไม่เก็บกันเก็บตะข่ายทิ้งไว้
ใช่ครับ ใช่
ปลาก็เปรียว
ปลาไม่เปรียวนะฮะปลาไม่มี <laughs> ปลาไม่มีเลยนะครับผมท่านผู้ชม
ปลาไม่ได้เปรียวครับปลาไม่มี
ก็ฝากผลงานด้วยนะครับวันนี้ ไม่มีตัวนะฮะ นี่ บอกเลยว่าร้อนไหม ร้อนไหม
ไอ้ร้อนไม่เท่าไหร่หวานไม่มีตัวเนี่ย
<laughs>
จัง
เมื่อกี้บอกว่าโชว์นะฮะขอโชว์ให้ FC ดูทุกคนนะพี่ทอมมาเดี๋ยวผมจัดการให้ดูนี่ดูนี่เต็มแหเลย
ได้ดอกแรก
<laughs> ดอกแรกเต็มแหนะฮะท่านผู้ชม ดอกไปนี่ก็หมดแรงนะปลาไม่มี <laughs> ปลาไม่มีรู้สึกเป็นไง
ไม่หมดแรงเลย
หมดแรงเดี๋ยว นี่ใกล้ๆเลยเนี่ยปลาเนี่ยเราชอบไม่ใช่เหรอเนี่ย อ่ะนี่ฮะเนี่ยเมื่อก่อนเรามานะมันไม่มีป่าเลยนะครับผู้ชมตรงเนี้ย แทบจะไม่มีป่าเลย นี่ตรงนี้หว่านได้นะฮะ ตรงนี้หว่านไปแล้วนะ
หวานไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสรุปผลงานกันนะถึงตรงมอเตอร์ไซค์ว่าตอนหว่านกลับเราจะได้กี่ตัวนะ <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านไป20 นาทีแล้วนะยังไม่ได้ตัวเลย <laughs> ไวมากเลย20 นาทีของพวกเรานะฮะ เอาอีกทีอ่ะไม่มีตัวแล้วไปข้างหน้าไหม จุ่มๆใต้ต้นไม้เมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลย มีตัวอยู่แล้ว
หาตัวยากว่ะ
หาตัวจับยากใช่ไหม
ใช่
<laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อฮะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนะ
<laughs> ผมอยากให้ทาง อะไรนะสัตว์เชิงเทรานะฮะพวกป่าหญ้าแบบนี้รถมันตัดก็ดีนะครับผม นี่เอาอีกสักทีไหมอย่างนี้ เอาไหมตรงนี้นี่จุ่มๆเนี่ย เอาตรงนี้ เอาไหม เอามา ชมกันต่อฮะ จุ่มครับจุ่มที่เดิมเลย เฮ้ย เฮ้ย
มีเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ได้ทีเดียวเอง
ไม่มีจริงนะ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ล่องน้ำนี้กัน ไม่เจอตัวนะฮะจุ่มแล้วไม่เจอตัวนะฮะ มอไซค์เราก็จอดมันไกลมากนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราหว่านตรงนี้อีกทีหนึ่ง อย่าเพิ่งหนีพวกเราไปไหนนะครับผม มาชมกันก่อน มาตั้งท่ารอกันเนี่ยนี่คือหมายธรรมชาตินะ ป่าธรรมชาติประเทศไทยเรานี่ฮะบอกเลยว่า แถวสมุทรปราการบางบ่อคลองด่าน ฉะเชิงเทรานี่ฮะ ยังเยอะเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาหมอเทศแต่ว่าตอนนี้ไอ้ที่มาใหม่ก็คือปลาหมอคางดำนะระบาดหนักเลย มาดูน้องเต้ยกันต่อฮะ
ตรงนี้ที่เราได้เยอะๆใช่ไหม
ใช่ ได้ทีเดียวแล้วมั้งวานออกขวาออกซ้ายก็ได้ นั่นไงนั่นไง เต็ม เต็มแหแน่นอนครับ
ยังไง
มาไหมตัวไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดอกเดียว <laughs> ดอกเดียวที่เหลือเปรียว
เปรี้ยวมาก ข้างหลังยังไม่ได้หวานเลยนะเมื่อกี้ นี่ข้างหลังนี่นะได้ หลังมอไซค์เนี่ย ข้างหลังมอไซค์เรายังไม่ได้หวานเลยครับตรงนี้เรายังไม่ได้หวานเลยเดินเราดูให้รับชมให้ดูนะฮะ ตรงนี้ก็มีตอเยอะนะครับผม โอ้ย นี่เดี๋ยวตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เขาพี่เขาก็ หวานแหเหมือนกันนะฝั่งนู้นนะฮะนู่นครับผู้ชม นู่นก็หวานแหอยู่นะฮะ สวัสดีนะครับ78คนดูนะครับแล้วก็42คนดูนะฮะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับหมายธรรมชาตินะคลองบางปะกงนะไม่ใช่บางปะกงดิฉะเชิงเทราไปบางปะกงอีกแล้ว รอคนหวานก่อนนะครับผม มาแล้วคนหวานมาแล้ว ยอดหญ้ากับยอดกระถินนะครับผมเก็บเรียบนะฮะน้องเต้ยเรา แล้วก็ยอดต้นไม้เก็บมาหมดแล้ว ไปแล้วฮะ
ปึ๊บ
เฮ้ย โอ้ย ใกล้ๆไม่หวานนะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยละเฮ้ยอะไรอ่ะ
หนักมากเลยเนี่ย
หนักเลย เห็นดูหน่อยดิ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยได้ครับมานี่ตรงร่มเลยนี่เต้ย
นี่ไง
มีตัว
หนักอะ
มีตัวนะฮะได้กี่ตัว มีตัวอยู่ให้เราได้ชื่นชมกันนะครับผม
มีแต่ไซส์เล็กนะ
ไซส์เล็กเราปล่อยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราปล่อยน้องๆไป สวัสดีครับ48คนดูครับของเพจเต้ยของ YouTube น้องเต้ยคนหวานแหพอมีซีฟิต65คนดูนะฮะก็ฝากผลงานทั้ง2 YouTube นี้ด้วยนะครับผม มา
แม่คนดูก็ชอบมาดูตอนไม่ได้ปลานะ
<laughs> เดี๋ยวต่อไปเราก็อาจจะมาไลฟ์สดกลางคืนนะพวกเรานะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวรอรับชมกันนะฮะ
ซื้อสปอตไลท์ดีๆ
นี่ไหนขอดูลูกปลาหน่อยดิ โอ้โห ได้หมาใหญ่ทั้งได้ลูกปลานะฮะ
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลไฟฟ้า โหนึกว่าที่แรกจับ2อันแม่งโคตรหนักเลย <laughs> ดูดิเก่งเลย <laughs> ดีนะมีสายอันนี้คล้องคออยู่
ยังไงล่ะ
เดี๋ยวตัวเล็กเราปล่อยนะฮะเราไม่เอาน้องนะฮะเราปล่อยน้องไปเลย นู่นก็เขาจะใช้แหงมนะ ฝั่งนู้นใช้แหงมนะฮะเดี๋ยวเขาดูกันนั่นแหละ นี่ฮะ พี่เขาก็ใช้แหงมกันอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ โอ้ เป็นปลานิลตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราปล่อยน้องไป
มัน ทำไมมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
ไม่เหมือนแล้วไงเพราะว่าคนหาเยอะไง
แต่ก่อนนี่ ไม่มีปลานี่เข้ามาคลองนี้ไม่เคยผิดหวังเลย
ใช่
ตอนนี้ดูดิเหลือไซส์แค่นี้
ปล่อย ไซส์น้อยจริง ปล่อยนะฮะนู่นอีกตัวหนึ่ง เราปล่อยน้อยกลับสู่ธรรมชาตินะมันตัวเล็กไป นะ ปล่อยนะฮะ
ได้เปรียวๆ
นี่ปล่อยลงน้ำหมดแล้ว
ไงเรา
ไปดูปลาก่อนว่าเราได้กี่ตัวไปเทปลาให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ไปแล้ว
ไป อยากรู้จะได้ปลากันเยอะขนาดไหนเราไปดูกันครับ <laughs> หวานเจี๊ยบไปดูครับ ลมก็แรง แดดก็ร้อน มา ดูผลงานเมื่อกี้นะฮะสำหรับน้องเต้ยพ่อบ้านหว่านแหนะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมโชว์เอง
เราได้ดอกเดียวจริงนะ
<laughs> ได้2ดอก
เออ
เราได้2 ดอกนะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เทปลากัน ไหน
นี่
เดี๋ยว แป๊บนึงมองไม่เห็น
นับตัวเลย
โอ้โห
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 หวานแป๊บเดียวเต็มกระชังแล้วอะ
เต็มเลยนะ
เต็มกระชัง
นี่
ไม่แต่ของเราได้ไซส์ไง
ไซส์
เนี่ยครับหวานคัดไซส์ได้ดอกเดียว4 ตัว ถือว่าเท่าทุนครับผม
<laughs> เท่าทุนโอเค
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเพจคนหว่านแหครับแล้วก็ทีมงาน
ไหนดูเสื้อหน่อยครับ
ต้นแล้วก็ทีมงานคนหว่านแหทุกคนนะครับผม
โอเคครับฝากผลงานด้วยครับกับช่องพ่อบ้านมันแหแล้วก็ทอมมี่ซิฟิตไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พอหว่าน ไม่โดนปุ๊บ เหนื่อย